แม่นว่าเด่นนางขะเดาละน้อซ้ำพ่อป่านนี้ปีก่อนนายมีคุณฟังของของพวกศรัทธาพี่น้องฟังดังก่อนเพลินโลกนิยมนี่กะลำเดียวนี้มีพินมีซอนอามิตรว่าซอนเล็งมียันมีแข่งมีบอลไว้บอลสานาภูมิสามผู้แบบลูกผู้ฝึกแบบน้ำคู่แบบลูกผู้ฝึกแบบน้ำคู่ค่อยฟังดูตอนเดือดเสียเลิกลงผ่านสางโอ้หลานน้องบ่มีจังมีสมผู้ผมหินกาดเกินไผสิว่าตื่นตื่นนักได้มวนไปลำไปหลายฟ้าแห่งจดแห่งเจ้าลำไปหลายฟ้าแห่งจดแห่งเจ้าผู้สาวฟังอารามบอกผู้สาวแม่ห้างเงากลดังจอจอแล้วจันนี่กันกันขันขันจอแล้วจันนี่กันกันขันขันนั้นมั่งมั่งทางลงเปลี่ยนมองจังช่วยไอ้ผู้ตัดท่อนก่อนเก่าเศร้านิยมแล้วถิ่นมาเพิ่มไม่เสริมเสริมทางลำมาเกิดนำก่อนเกินคือโยนเดินดักมีไล่มีเหลือจะมาเทียมกับใจก่อนเจ้าเราเหม็นลำบ่เป็นนี่เสียงเตอเสียงเติดเสียงมาล้อเสือเถิดคือเสียงโคยงัวคือเสียงงัวอามแด่ห้ามแน่จะแข็งแก่นแด่เถิดขึ้นเถิดลงโอหลานนอบอริหอดบาดโป่งบาดฟังบาดไฟโอหลานนอบอริหอดบาดใสสละอักษรก็มีหาวมีหอนเดิกมาแห่งฝ่าวเสียงจางจำแม่เจ้าคุณเจ้าลาวป่านบ่พ่อเกลือนี่หลานนอเพิ่นว่าชาติลูกเสือมาลำส้นลำสู่ลำบูลำมังทางดงพงเราบ่คือลำแบบเจ้าลำเนาเนาลำแบบเจ้านี่เขาเนาเขาเหม็นบ่สัตว์บ่เจียนบ่จดบ่จาดโอ้ละนอลำบ่เข็ดบ่ขาดเบารวบเบารวมสาวหมอลำฟังบ่ได้เนื้อความสับสนปนแปลกจะหนักลำสักหัวหามันยางเบาตอนนี้พอสู่กันฟังเอาละนอซ้ำแต่พ่อปาดหนึ่งว่าทำลัดตาลีขึ้นนำบัดนำเบมาเสียเงินดูลุงอาป้าแม่หูจักเศร้าแม่จะคุ้นกันแน่ไผ่ไผ่กัดได้เว้าน้ำตายผู้เป็นผีอีกแล้วน้ำตาหน่อยสะสะที่ฮอดเห็นบอกคือเว้าน้ำเปลี่ยนดันใจยังอยู่เว้าน้ำหูน้ำเบื่อนน้ำฝูงพ่อสากจูงกันไปหายโศกเว้าน้ำโลกมีพยาธิเปลี่ยนเปลี่ยนมันเบิดความเพียรบางคนจนป่วยโรคบ่ทนสู่ไว้นอสู่ว่าคนคนเหตุกับผลมันคือบุญกับบาปหากินไปแล้วคาบหน่อยหนึ่งถึงกำเว้าน้ำลำน้ำกันไข่แน่จังไหนคุณแม่มวนบ่ผมลำโอ้หลานอดีก็จดออกน้ำอยู่ดอกนอแม่ตั้งใจฟังแม่จะคุ้นกันแน่ขั้นมวนในหูสาวคำน้ำตาให้มองมาดูเลี้ยวแนมสีสองเบาน้ำมองหอยกดพันโขแต่แม่น้ำมันงูหอยคงผ่านโตงน้ำในองค์นี้สะอาดใสดีบ่เห็นโตแม่นผีเบาน้ำกะยาเบาน้ำปักขาน้ำหอยน้ำดองขันบ่มีเจ้าของตายไปไฟจีตายไปไฟจี อ่ะ บัดนี้ยกแรกแหกแรกการมาพ่อน่ะเจอตาพี่น้องบ้านเฮา เมื่อนี้ถือว่าเป็นการเป็นงานหยังเป็นหมอลำหมอหลองหมอลำบ่บอกพี่น้องก็คงสิเข้าจำเข้าใจกันดีเบิดสุผู้สุคนแล้วเพิ่นว่ายกแรกแห่รายการบัดยุคผู้ยุทธพักไว้หันใจสากรผู้มักเต้นมักคอนก็อดก่อนจากข้าวคอยคอยปากคอยคอยเว้าคอยคอยเด้ามันสิเข้าเองมันเนาะล่ะเนาะ <laughs> ยกแรกแหกรายการบ่ท่านได้นำได้ตอนไหนตั้งหลักสากรใบออกกับย่อคู่เฮ็ดหยังกะมีคู่เจกะปู กะมีว่าผมเลยขออนุญาตเว้าว่าปลาใส เพื่อให้มันเข้าใจเว้าว่าสากรขอไหวพี่ขอไหวน้องผู้มาให้แรงใจ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลทั้งหลังทั้งหน้าผู้ฟังลำผู้กาก็ขอบคุณคือกันกับผู้เพิ่นสิมาให้รางวัลศรัทธากัญญา พร้อม เออ เมื่อนี้ได้ยินว่าเออ ฟังหมอลำในบ้านโบอิม ก็เลยจ้างมาฟังกับเจ้าของให้มันอิ่มอิ่มคักเออ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้โตกับผมสั้นไส้พร้อมด้วยคุณจิรภา ได้มีบุญวาสนาได้มาร่วมการร่วมงานคุณพ่อคุณแม่ได้กินกล้วยห่วมผ้ากินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วยกินกล้วยห่วมหวีกินปีห่วมกาบอาบน้ำห่วมว่างของพ่อคุณแม่เฮาบ้านเฮามื้อนี้แล้วเพิ่นจังว่าโอ้ยความเจ็บยาสู่ใดโอ้ยความไข้ยาสู่มี แล้วเพิ่นจังว่า ศรัทธา คือของมันสัจจังได้ตั้งต่อ เมื่อนี่น้องคุณพ่อ เมื่อนี่น้องคุณแม่ เสียสละเข้าน้ำโอ้ยเงินพร้อมกันทำกันใจสะอาดอีกซ้ำบ่มีสิ่งมัวหมองผมสิขอแถมพร ก่อนสิลำไปทางหน้าเมื่อนี้ผมชันใจก็ได้มาถึงแล้วรถดีใจอยู่หุ่มมุมเป็นพระเดชพระคุณ แต่ปังหลังข้างก่อนพุนเออเออเออเฮาได้สั่งกันร่วมกันให้คุณพ่อ ให้คุณแม่คุณพ่อเจ้าภาพทั้งคุณแม่เจ้าภาพทั้งญาติพี่น้องเจ้านั้นมีอายุกันวันนะทั้งสุขภาละส่วนหนอเพียง พร้อม หลับมี คนมาโอ้ยลุ่มล้อม ผู้ชัยโย เจ้า เอ เปล่า เด้อแม่เด้อเด้อพี่เด้อสมกับใจเจ้าขาวได้ดำทานส่งให้ซุ้มเสื้อญาติกาผลพลากายได้สมดังที่ใจหวังให้สุขโข สุขขังดังคือพรกันผมเบาทางสีสันอย่าได้เศร้าให้สดใสอยู่คือเก่าอย่ามีความโศกเศร้าใจเจ้าให้ซื่นบานม้วนเจ้าท่านไปแล้วให้ไหลหลังกลับคืนอันว่าเงินหรือทองอย่าได้คืนเจ้าทางใส่ท่านเป็นแสนแล้วก็ให้ไหลขึ้นมาจากหลานกลัวความเจ็บหัวและปวดท้องให้หนีเป็นแม่นทางไก่สัทธาเอ้ย โอ้โอ้ยโอ้โอ้ย ละนอง ปะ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  เอาเงินสักก่อนเออ นี่ละเพราะฉะนั้นแล้วขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เมื่อนี้ผู้บรรจัดการจัดงานซึ่งด้วย กำหนดการอุปสมบท บวช นายภูวดล